ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
เสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวพิมพร พรพฤฒิพันธ์ สส จังหวัดเพชรบูรณ์ พรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยนางวรรณาสุขคง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางนิภารัตน์ประพฤติผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง ปลัดอำเภอผู้แทนนายอำเภอเขาค้อ นายปรีชาเดชบุญ ที่ปรึกษาด้านที่ดินและผู้นำชุมชน รวมถึงนายกองเสงบำรุงคีรี อดีตหัวหน้ากองร้อยอาสาสมัครชาวเขาที่ สามสิบสองลงพื้นที่บ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อเพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินให้กับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกลุ่มนายหน่อใจแซ่หล่อและนายกาตั๋วแซ่สงรวมถึงเรื่องของนายวิจิตรแซ่หล่อผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่ยังตกหล่นในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนทางนี้นายหน่อใจกล่าวว่าในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์อย่างหนักในพื้นที่พวกตนได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและยึดฐานที่มั่นในพื้นที่จนกระทั่งรัฐบาลได้ออกนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม พวกตนจึงออกมามอบตัวและเข้ารับการอบรมตามโครงการการุญยเทศเพื่อรอการกลับคืนสู่ภูมิลำเนาแต่ในระหว่างนั้นรัฐบาลกลับประกาศให้พื้นที่ของพวกตนเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าและไม่อนุญาตให้ผู้ใดกลับเข้าไปที่ผ่านมาพวกตนได้มีการเรียกร้องเพื่อขอกลับภูมิลำเนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องโดยร้องไปตามหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับจังหวัดกองทัพสำนักนายกรัฐมนตรีกรมกระทรวงต่างๆคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและองค์การสหประชาชาติแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบแต่ประการใดจึงอยากให้มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวพร้อมกันนั้นนางสาวพิมพรพรพุทธิพันธ์ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยให้กับกลุ่มของนายหน่อใจและนายกาตั๋วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมทั้งเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า